น่าจะเป็นอันนี้นะต้องทำความสะอาดก่อน ที่เหลือก็คงจะโอเคแล้วล่ะ อ๋อมันอยู่ในตัวเราตั้ง5ชิ้นเลยนะเนี่ย นี่ไงที่ผมบอกว่ามีโจร
Oh, Vamba!
ไม่ ของข้า ไม่ โอ้โหหายไปเลย ทีนี้ อีโจรชั่ว
Ugh. Suxer!
ยังอีกยังอีกยังไม่พอใช่ไหม ถังขยะยังจะเอาอีกเหรอ ถังขยะ ไม่ โอ้ไปหมดแล้วถังขยะ โอ้โห เค เล่นอย่างนี้เหรอ ว่านะฮะต้องใส่แล้วล่ะไม่งั้นไม่ได้แน่นอน การขโมยตรงนี้สักหนึ่งอันแล้วกัน โอ้800 บาทเลยตั้ง700เลยโอ้ซื้อคอมแน่ อะไรวะ เฮ้ยไงต้องมาเครียดอีก เจริญแล้ว โอ้ย มาทำความสะอาดเลย แหม เครียดเลยเนี่ยเครียดเลย
Iburonji. Una.
ยังจะพึ่ง
Tola.
นั่งพักที่โซฟาก่อนแล้วกัน โอเคได้พักมานิดนึงแล้วนะ ก็ยังหิวอยู่ ต้องการความสุขสนานด้วย ก็ให้อ่านหนังสือดีกว่านะ โอเค นี่อ่านหนังสือ ทำอาหารกินก่อน เริ่มหิวละ กินดิพวก กินกิน เงียบ หมด ทำความสะอาด ก็นอนค่ะ โอเค ขันเว้ย <coughs> ตอนนี้ฮะ ตอนนี้เราก็อยู่วันที่วันศุกร์แล้ว เหลืออีก2วันก็จะจบ part นี้เนี่ยครับผม โอเค เพื่อความสะดวกนะก็ เนี่ยแค่นี้ก็จะ10จะ8โมงละ8โมงต้องไปทำงานใช่ไหม เนี่ย ไป ไม่ได้กินอะไรด้วยนะครับเนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนชีวิตละ โอเค โอเค ค่าพลังงานอะนะ ผมว่าต้องไปดูหนังก่อนละเพื่อความสนุกสนานนะ เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ความหิวนี่ไม่มีลดนะก็ หน่อยสิ รอบต่อไป 5 PM ยังไม่ถึงเวลานะ ไปใช้บริการนี่ก่อนดีกว่านวดตัว โอเคเพื่อ ความผ่อนคลายนั่นเอง โอเคนะฮะแล้วก็ มันใกล้ถึงเวลาดูหนังแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เราขาดพลังงานนะก็คืออยากพักผ่อนนั่นเอง แต่ว่าเราขอ กลับบ้านเลยดีไหม กลับบ้านเลยก็ได้อ่ะ โอเคนะกลับบ้านเลย เนี่ยอันนี้คือเราเต็มไปด้วยความสกปรก ก็อยากรู้ว่ามัน ไม่สะอาดอ๋อนี่ ยัง โอเค นอนได้ เมื่อคืนหลับไม่สนิทนี่เองถึงง่วงขนาดนี้ ไอ้สัสใครโทรมากลางดึกวะฮะ อีนี่ ไม่เป็นโจรไอ้สัตว์ จำได้อเมนด้าเนี่ย เดี๋ยวถ้ามึง นอนเต็มอิ่มด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยว ไม่เต็มอิ่มด้วย นอนตื่นมาเดี๋ยวต้องทำกับข้าวก่อนนะ โอ้วันนี้วันหยุดนี่เอง โอเคครับวันหยุดเราต้องไปหาอะไรทำแล้วไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <coughs> ตอนนี้ขาดความสุขสนานนะแล้วก็ สุขอนามัย สุขอนามัยก็ ไป อาบน้ำแล้วก็ ทำความสะอาดนี่ด้วย วันหยุดทั้งทีนะฮะก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ ต่อสังคมนะฮะ สาด
Nambo.
ต้องเป็นคนต้องหัดซ่อมเองนะ เอาสึกกับเยี่ยวอีก เข้าไปเองนะพวกเร็วเร็วเร็วน้ำจะท่วมแล้ว
Ah, uh-huh.
ไอ้เหี้ย น้ำ โอ้ย ถูถูเลยถูถู ถูถู โอเค ค่อยชั่ว โอเคทำความสะอาดก่อนนะ เฮ้ยเหนื่อย โอเคเป็นความสนุกสนานนั่นเองสนุกสนานนี่ ท่าทาง ต้องไปดูหนังนะแต่ว่ามันเริ่มอีกทีก็ 12.00 นั่นก็คือตอนเที่ยงนั่นเอง แต่ว่าเราขอดูอย่างอื่นก่อนว่าจะมีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะฮะก็อย่างเช่นฟุตบอลก็ยังไม่มีตอนนี้นะฮะ ไปที่โรงภาพยนตร์แล้วกัน เฮ้ย ความสนุกสนานต้องเพิ่มขึ้นเดี๋ยววะฮะ จะ นี่ไงชมภาพยนตร์ ดูหนัง ชมภาพยนตร์นะครับวิ่งสู้ฟัด บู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 หน่อย โอเคความสนุกสนานของเราจะได้เพิ่มขึ้นแบบรวดเร็วนั่นเองดูจาก ที่จอได้นะนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ที่เมาส์ผมชี้ไว้ วันนี้วันแห่งการพักผ่อนนะฮะเราก็ต้องพักผ่อนให้เยอะๆ เพราะงั้นนะฮะถ้าเกิดเราขาดพลังเราขาดความหิวด้วยเราก็ต้องไปกินข้าว ก็คือกินอาหารที่นี่ คนเดียวด้วย ครับคนไม่มีคู่นี่สัตว์ โอเคกินข้าวนะครับ ตอนนี้เรา เริ่มจะหิวแล้ว ไม่ใช่เริ่มจะหิวเพิ่งกินไป <laughs> เราเริ่มที่จะเหนื่อยล้านั่นก็คือต้องพักผ่อนนั่นเอง เพราะงั้นเราก็กลับไปที่บ้านอันสงบสุขของเรา โอเคนอนพักถึงวันอาทิตย์ยังเนี่ย เดี๋ยววันอาทิตย์เราก็ จบ part แต่เพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวรอนอนช็อตนี้เสร็จก่อน ข้างบ้านแม่งเล่นชิงช้ากูดูว่าเสียงอะไรดังยิงงูยิงงูยิงงู โอเค ตื่นตื่นตื่น ปึ้ง อยากซื้อคอมมั้ยเนี่ย เดี๋ยว part หน้านี้ต้องได้ซื้อคอมชัวร์ part หน้านี้จะตั้งเป้าหมายที่ซื้อคอมนะ
Oh, Chiblets.
โอเคเราขอจัดการพวกนี้ให้เสร็จก่อน มันต่างกันตรงไหนวะ ฮะ ปุ๊บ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  เดี๋ยวดิเฮ้ย กินก่อน เราทำความสะอาด ทำความสะอาด โอเคครับสำหรับวันนี้ The Sims กับ นาย UncleT นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอตัวเล่นไปก่อนสักพักแล้วกันนะครับ <laughs> พอดีติดลมโอเคสำหรับวันนี้ก็เวลาน่าจะหมดแล้วนะครับก็ สวัสดีครับผม